มีอาการปวดที่บริเวณข้อ มีบวมแดงร้อนบ้าง อาจจะคิดว่าเป็นข้ออักเสบธรรมดา แต่ระวังนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็นโรคเก๊าท์ซึ่งเป็นโรคข้อที่รักษาค่อนข้างยาก วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการเก๊าท์กำเริบ หรือวิธีการดูแลข้ออักเสบแบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆมาชมร่วมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับโรคเก๊าท์เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากไลฟ์สไตล์ของการกินดื่มนะครับซึ่งพบได้บ่อยในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วโรคเก๊าท์เนี่ยสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลตัวเองและป้องกันการเกิดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวก็คือข้อจะพังแล้วก็จะทำให้การเคลื่อนไหวข้อนั้นมีปัญหาได้ครับดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเรามารู้จักอาการของโรคเก๊าท์ก่อนนะครับอาการของโรคเก๊าท์ก็คือการที่มันมีผลึกยูริกนะครับไปเกิดขึ้นในข้อครับมันไปคลั่งอยู่ในข้อเกิดเป็นโทไฟแล้วทำให้ข้อเรานะ่ะพังครับซึ่งข้อที่มีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นข้อเท้าหรือข้อนิ้วโป้งเท้าสักพักขึ้นมาอาจจะเป็นข้อเข่าหรืออาจจะเป็นที่นิ้วโป้งของมือเราก็ได้ครับซึ่งอาการจะมีการอักเสบเกิดขึ้นที่ข้อครับมีข้อบวมแดงร้อนและถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยมันจะลุกลามไปสู่ข้ออื่นๆนะครับทำให้ข้อเราเนี่ยผิดรูปบิดเบี้ยวแล้วก็มีอาการบวมผิดรูปมากๆเลยครับจนบางครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีหนอกออกมาจากข้อเลยนะฮะเหมือนเขาเหมือนอะไรแบบนี้เลยซึ่งจากงานวิจัยพบว่าคนที่เป็นเก๊าท์เนี่ยคิดเป็น 3.9% ของประชากรในโลกเลยนะครับและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับเนื่องจากว่าประชากรเนี่ยมีการบริโภคอาหารที่มีพิวรีนสูงครับซึ่งกลุ่มอายุที่มักจะมีอาการนี้ก็คือกลุ่มอายุที่ 40 ปีขึ้นไปนะครับและเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงครับโดยเพศหญิงจะเกิดขึ้นเมื่อเริ่มเข้าวัยหมดประจำเดือนครับซึ่งเหตุผลหนึ่งที่เกิดในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงที่นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันนะครับก็คือไลฟ์สไตล์ของผู้ชายครับเนื่องจากผู้ชายนะครับมีพฤติกรรมในการบริโภคแอลกอฮอล์ที่สูงกว่าผู้หญิงนะครับรวมไปถึงอาหารที่มีพิวรีนสูงยกตัวอย่างเช่นอาหารทะเลพวกนี้ก็จะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคเก๊าท์เนี่ยได้สูงกว่าผู้หญิงครับซึ่งถ้าเรามาสรุปอาการของโรคเก๊าท์เนี่ยมีด้วยกันอยู่4ข้อหลักๆเลยนะครับข้อ1นะครับมีอาการปวดบวมแดงร้อนแบบฉับพลันนะครับไม่ได้ทราบสาเหตุไม่ได้ล้มไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรโดยจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนหรือตอนเช้ามืดครับข้อ2ครับมีอาการบวมแดงร้อนกดเจ็บที่บริเวณข้อนั้นครับคือเวลาที่มีข้ออักเสบนะข้อมันจะบวมชัดเจนแล้วจะมีสีแดงๆเกิดขึ้นครับแล้วเวลาที่เรากดหรือว่าเวลาที่เราขยับนิ้วเนี่ยมันจะปวดมากนั่นคือสัญญาณของอาการอักเสบที่รุนแรงครับข้อ3ครับอาการของเก๊าท์มักจะเริ่มจากข้อนิ้วโป้งเท้าก่อนเป็นอันดับแรกครับหลังจากนั้นจะเริ่มลามไปข้ออื่นเรื่อยๆครับหากเราปล่อยไว้ให้อาการมันกำเริบแบบนี้นานๆเข้านะครับจะเกิดผลึกโทไฟเกิดขึ้นในข้อครับทำให้เกิดการทำลายที่บริเวณผิวข้อทำให้ข้อเนี่ยสูญเสียการเคลื่อนไหวและทำให้ข้อเนี่ยผิดรูปอย่างถาวรครับ ซึ่งสาเหตุของการเป็นโรคเก๊าท์เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือร่างกายผลิตกรดยูริกมากเกินไปครับเวลาที่เราไปเจาะเลือดเนี่ยพบว่ากรดยูริกในกระแสเลือดเนี่ยจะปริมๆเลยนะเกือบจะสูงเกินนะแต่ว่าอาจจะไม่สูงเกินนะครับดังนั้นเวลาที่ทานอาหารอะไรเข้าไปที่มีพิวรินสูงยกตัวอย่างเช่นเครื่องในอาหารทะเลหรือผักที่มีพิวรินสูงพวกนี้นะครับจะกระตุ้นทำให้เกิดกรดยูริกในกระแสเลือดมากขึ้นครับหรือในกรณีของคนที่ดื่มน้ำหวานนะครับที่มีน้ำตาลฟรุกโตสหรือว่าผลไม้ที่มีฟรุกโตสเนาะก็จะมีผลทำให้กรดยูริกในกระแสเลือดสูงเช่นเดียวกันครับหรือในกรณีของคนที่ดื่มเบียร์หรือแอลกอฮอล์นะครับมันจะลดการขับออกของกรดยูริกครับทำให้เกิดกรดยูริกคั่งในร่างกายมากขึ้นครับสำหรับสาเหตุที่2นะครับก็คือไตของเราเนี่ยครับเกิดการขับกรดยูริกออกน้อยลงกว่าปกติครับยกตัวอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตหรือโรคเบาหวานโรคความดันนะครับก็จะมีผลเกี่ยวกับการขับกรดยูริกออกจากร่างกายด้วยครับและข้อ3ครับก็คือคนที่มีพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ที่เสี่ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ดื่มเบียร์แล้วก็ทานอาหารทะเลร่วมกับการไม่ค่อยออกกำลังกายแล้วก็นั่งทำงานเป็นเวลานานครับซึ่งเป็นลักษณะของคนในยุคสมัยนี้เลยนะฮะทำให้มีน้ำหนักตัวเกินซึ่งพฤติกรรมพวกนี้ก็จะมีโอกาสทำให้เกิดโรคเก๊าท์ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับมีความเสี่ยงกันเรื่องอะไรบ้างไหนลองคอมเมนต์เล่าให้กันฟังหน่อยว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเก๊าท์ไหมแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างนะครับหรือถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเก๊าท์เนี่ยลองแชร์หน่อยครับว่าเรารักษากันอย่างไรดังนั้นถ้าใครที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเก๊าท์ก็ให้ไปปรับพฤติกรรมอย่างที่ผมแจ้งไปข้างต้นนะครับส่วนถ้าใครที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของโรคเก๊าท์แล้วให้มาทำตามวิธีการดูแลทางกายภาพบำบัดตามนี้ครับ ข้อ1นะครับในช่วงที่มีอาการข้ออักเสบหรือมีอาการบวมแดงร้อนเนี่ยอย่างแรกที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือลดการใช้งานครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจ็บขาหรือเจ็บนิ้วโป้งเท้าข้างขวาเราก็ลดการลงน้ำหนักเท้าข้างขวาก่อนครับในช่วงแรกครับต่อมาครับเราจะใช้การประคบเย็นแล้วก็ยกขาสูงร่วมกับหาผ้ามาพันที่บริเวณข้อเพื่อลดอาการบวมแล้วก็ลดการอักเสบได้ครับหลังจากนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำร่วมก็คือถ้าสงสัยว่าเราจะมีปัญหาเรื่องเก๊าท์ควรจะต้องพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคเก๊าท์เพื่อจะได้เริ่มสตาร์ทยาของเก๊าท์นะครับร่วมกับการทานยาลดปวดเพื่อลดการอักเสบจะทำให้อาการของเก๊าท์เนี่ยดีเร็วขึ้นครับส่วนใครนะครับที่เป็นบ่อยๆแล้วก็เริ่มมีปัญหาของข้อแล้วเนี่ยควรจะต้องมาบริหารรอบๆข้อเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อและเพิ่มความแข็งแรงป้องกันไม่ให้ข้อนั้นผิดรูปตามนี้เลยครับ สำหรับการบริหารอาการปวดที่บริเวณข้อเท้านะครับคนที่เป็นเก๊าท์เนาะส่วนใหญ่คนที่เป็นเก๊าท์เนี่ยจะปวดที่บริเวณนี้นิ้วโป้งเท้าตรงนี้เลยตัวหลักเลยนะต่อมาก็จะเป็นที่บริเวณข้อเท้าและข้อเข่าครับดังนั้นการออกกำลังกายจะเน้นที่บริเวณตรงนี้รวมถึงข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่าเนาะถ้าใครที่เป็นนานๆนะเป็นเยอะมันจะเริ่มลามมาตามนิ้วมือ หรือว่าข้อศอกหรือตาตุ่มตรงนี้เยอะนะครับดังนั้นการบริหารนะให้ลองมาทำตามนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มมีภาวะเก๊าท์กำเริบแล้วหรือถ้าคนที่แบบมีความเสี่ยงเราป้องกันเราก็สามารถทำได้ด้วยนะครับท่าที่1ครับให้เรานะเหยียดขาตรงๆแบบนี้แล้วก็ก้มแตะปลายเท้าแบบนี้ก่อนนะค้างไว้นับ1ถึง20นะครับทำ3ถึง5รอบเนาะ ต่อมาครับท่าที่2เราจะเน้นที่บริเวณข้อเท้าแล้วก็บริเวณนิ้วโป้งเท้าตรงนี้นะวิธีการก็คือกระดกข้อเท้าขึ้นถีบปลายเท้าลงแบบนี้นะครับเวลากระดกขึ้นเนี่ยกระดกให้มันสุดแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้การเคลื่อนไหวของข้อเนี่ยดีขึ้นนะครับ ทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ต่อไปนะครับเราจะเน้นที่บริเวณข้อเท้าต่อครับเราจะหมุนข้อเท้าเป็นวงกลมแบบนี้ครับ10 ครั้งเป็น1เซตครับทำสักเซต2เซตนะครับหมุนเป็นวงกลมทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับ ต่อมาครับถ้าเราเริ่มมีปัญหาที่บริเวณตรงตะตุ่มตรงนี้เนาะถ้ามันไม่บวมแดงร้อนเราขยับตรงบริเวณข้อต่อได้นะแบบนี้นะครับขยับที่บริเวณข้อต่อแบบนี้เลยก็จะช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อนะขึ้นลงแบบนี้ก่อน10 ครั้งเป็น1เซตเนาะเวลาจับนะครับจับที่บนข้อนะแล้วก็ใต้ข้อแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน ขึ้นลงก่อนเอาขึ้นลงแบบนี้10 ครั้งเสร็จแล้วนะครับหมุนเป็นวงกลมแบบนี้ อีก10 ครั้งนะครับมันก็จะช่วยทำให้ข้อต่อพวกนี้เนี่ย ขยับได้ดีขึ้นนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูที่บริเวณข้อเข่าบ้างนะครับวิธีการบริหารข้อเข่าเนาะสำหรับคนเป็นเก๊าท์นะอย่างแรกเราก็ต้องเหยียดเข่าให้สุดให้ได้นะครับโดยการเกร็งหัวเข่ากดเข่าติดเบาะแบบนี้นะครับแล้วก็ผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตนะครับแล้วก็ทำเยอะๆนะพวกนี้จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อนี้ดีนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการกอดเข่าเข้าสุดแบบนี้นะครับเพื่อทำให้ข้อเนี่ยมันงอได้เต็มที่เนาะเราจะดัดไปท่านี้เลยก็จะทำให้บริเวณข้อต่อเนี่ย ขยับได้ดีขึ้นนะครับกดค้างนับ1 2 3แล้วผ่อน แบบนี้นะครับ ท่าสุดท้ายครับจะเป็นการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงนะทีนี้ถ้าสำหรับคนที่มีอาการปวดอยู่แล้วหรือว่ามีข้ออักเสบอยู่แล้วอาการเริ่มดีขึ้นเราจะต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ในกรณีของคนที่ป้องกันภาวะข้อผิดรูปเนี่ยควรจะต้องทำวิธีการนะครับให้เรานอนหงายแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วครับยกก้นขึ้นแบบนี้นะทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับนี่คือ step ที่1เนาะ ส่วน step ที่2เราจะเพิ่มความยากนะครับเราจะทำการกระดกข้อเท้าขึ้นนะแล้วก็เขย่งปลายเท้าพวกนี้ นะครับก็จะช่วยทำให้ความแข็งแรงของสะโพกเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการออกกำลังกายที่สอนไปมันจะเป็นการออกกำลังกายเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวรวมถึงเพิ่มความแข็งแรงนะแต่มันจะช่วยได้ในกรณีของข้อที่มันเริ่มมีปัญหาแล้วเนาะในกรณีของคนที่เป็นเก๊าท์เนี่ยการออกกำลังกายพวกนี้เป็นเหมือนปลายเหตุนะต้นเหตุของเราคือเราต้องไปแก้ที่เรื่องของการบริโภคอาหารหรือว่าการคุมเรื่องของยูริกในกระแสเลือดเนี่ยให้มันเหมาะสมครับมันจะทำให้อาการของเก๊าท์ของเราเนี่ย control ได้ดีกว่าแล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณข้อนะครับผม ท่าออกกำลังกายจบไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเป็นท่าแบบ basic ง่ายๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องเก๊าท์เนาะยาที่ใช้ในการทานเรื่องเก๊าท์เนี่ยเป็นยารักษาโรคเฉพาะนะครับยกตัวอย่างเช่น allopurinol นะการทานยาเนี่ยแนะนำว่าห้ามหยุดยาเองนะครับหลายๆท่านเนี่ยพออาการเริ่มไม่มีแล้วก็หยุดยาเองเลยอันนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือเราจะต้องติดตามกับคุณหมออย่างสม่ำเสมอจะต้องมีการตรวจค่าเลือดในการปรับยาด้วยครับ ก็ขอสรุปข้อสำคัญของการดูแลโรคเก๊าท์นะครับข้อ1เลยนะครับอย่าปล่อยให้มีอาการบวมอาการอักเสบแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆเนาะมันจะทำให้เกิดข้อเนี่ยมันพังแล้วก็ไม่สามารถจะกู้กลับมาได้ทำกายภาพก็ไม่หายจะไปผ่าตัดจะไปซ่อมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากดังนั้นใครที่มีอาการเก๊าท์เนี่ยแนะนำเลยอย่าให้เกามันกำเริบครับสำหรับข้อ2ครับก็คือการทานอาหารที่มีพิวรีนสูงเนี่ยควรจะลดลงแต่ว่าอาจจะไปสังเกตก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นเราทานอะไรที่มันกระตุ้นทำให้เกิดยูริกในกระแสเลือดเยอะเช่นบางคนทานไก่บางคนทานเครื่องในอะไรแบบนี้ถ้าเรารู้ว่าสิ่งไหนที่มันกระตุ้นทำให้เราเกิดภาวะโรคเก๊าท์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยให้เลี่ยงนะครับพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เราปรับเรื่องของพฤติกรรมการกินได้ดีครับส่วนข้อ3ครับแอลกอฮอล์เบียร์พวกนี้นะครับมีผลทำให้เกิดโรคเก๊าท์เลยครับเพราะว่ามันจะทำให้ลดการขับกรดยูริกออกจากร่างกายทำให้มีการคั่งของกรดยูริกในกระแสเลือดแล้วทำให้เราเนี่ยมีปัญหาโรคเก๊าท์เนี่ยตามมาครับและข้อ4ครับข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยคือการเริ่มทานยานะอย่าไปเริ่มทานยาเองนะครับจะต้องให้คุณหมอเนี่ยเป็นคนประเมินอาการเป็นคนตรวจประเมินแล้ววินิจฉัยโรคก่อนว่าเราเป็นเก๊าท์จริงๆพอเราเป็นเก๊าท์เราก็เริ่มทานยาเก๊าท์แล้วถ้าทานไปแล้วเนี่ยอาการไม่มีแล้วเนี่ยอย่าหยุดยาเองให้คุณหมอเป็นคนหยุดให้นะครับเราปรึกษาคุณหมอได้แล้วก็ทรีตไปเรื่อยๆอาการเก๊าท์พวกนี้ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะไม่กลับมาเป็นอีกครับ สรุปนะครับว่าโรคเก๊าท์เนี่ยไม่ใช่โรคของผู้สูงอายุอย่างที่เราเข้าใจนะครับเป็นโรคที่มาจากไลฟ์สไตล์การกินการดื่มหรือการขาดการออกกำลังกายครับดังนั้นใครที่ มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น พวกนี้เราสามารถจะ control โรคไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ ลดความเสี่ยงได้ รวมไปถึงถ้าใครที่มีโรคอยู่แล้ว แล้วเป็นอยู่แล้วเราสามารถจะรักษาไม่ให้อาการกำเริบแล้วไม่สูญเสียข้อแบบถาวรได้ครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปสอนรักษาโรคแบบนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราหน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกัน รวมไปถึงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเราที่ออกทุกสัปดาห์เลยทีเดียวครับ ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนทีมงานของพวกเรามากกว่านี้นะครับ ช่วยกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราในแต่ละคลิปที่เราลงไว้ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับ โดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ LINE ใส่ LINE ID @บัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ